จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวออยลี่มาส่อนฮวกเนาะจ้า โอ้ย มีแต่ฮวกกบตัวงามๆ พี่น้อง แมงก้องแขนก็มี เบิ่งแหน่ บ่เห็นจักว่าจักปีแล้ว มื้อนี้มีหลายยี่ห้อพี่น้อง เขียดจะนาก็มี แมงก้องแขนก็มี แมงเหนี่ยวก็มีเนาะจ้า ใส่บุแมงเหนี่ยว มีแมงจับเต่าก็มี นี่ แมงเหนี่ยวสงสัยสิอยู่ลุ่มๆ นี่เนาะจ้า แมงเหนี่ยว นี่ โอ้ย เกาะมือ นี่ มีหลายยี่ห้อพี่น้อง มื้อนี้มีแหน่ซุอย่างอยู่ ฮวกน้อยก็มี ฮวกพวกฮวกหางดำเนาะ ก็บ่มีผู้ถ่ายให้พี่น้องนี่ ส่อนหัวแต่ขึ้นวังหั้น ก็เหลือหลายจ้า เพราะว่าน้ำมันหลาย ก็มีพอได้กินเนาะจ้า ฮวกลาลา เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะจ้า เดี๋ยวจั่งเข้าไปเบิ่งนำกันจ้าพี่น้องว่า สาวออยลี่สิเฮ็ดอ่อมฮวกเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาไปรับชมนำกันเด้อจ้า
เอาครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเมนูสุดแซ่บสุดโปรดของเฮานะครับเนาะ เอาออยลี่ไปส่อนมาไว้ เฮ็ดกินแล้วส่ำนี้บ่ น้องเว้น
สิส่ำนี่ละ หมก ได้สามหมก
หมกพะนะว่าพี่น้อง ใส่ใบตอง มีฮวกกบ ฮวกอิหยังแหน่ แมงอิหยังเขาเอิ้น
แมงก้องแขน บ้านเฮาเอิ้นแมงก้อง
แมงก้องแขนนี่พี่น้อง
มันเป็นแมงตับเต่าดิ
เป็นแมงตับเต่า
เป็นนะว่า งืดบ่ ตัวยาวๆ แต่ว่าพอลอกคราบออกแล้วเป็นแมงตับเต่า
กับฮวก อันเขียดอีโม่ ฮวกแง่ๆ หลายฮวกพี่น้อง เฮาก็สิ
ฮวกกบ ฮวก
มาเฮ็ดเมนูอ่อม เมนูเอาะพี่น้อง อ่อมใส่ผักชีลาว ใส่ผักอีเลิศนะครับ อีตู่ ส่ำนี้ล่ะ ผักมีหน่อย
บ่
ครับ แรกเฮาก็เอาฮวกใส่นะพี่น้อง โอ้นะ โอ้ ฮวก เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ครับ เครื่องแกงเฮาก็อิหยังเนี่ย พริก หอมแดง
พริก ตะไคร้
ตะไคร้
หอม แล้วก็
กระเทียม เครื่องแกงเฮา รสชาติจัดเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากก็พายของเขามา ตามด้วยผักคุณเลิศ
เลิศ
ผักอีเลิศพะนะว่า ผักคุณเลิศ ที่อยู่นี่ ผักอีตู่ยังไปเอาทีหลังติ เอา
ตู่จัง เฮาจังถิ่มใส่บัดสิปรุงก็ได้ตู่
มันแม่นบ่ล่ะ ส่วนสิไปเอามา เอาพี่น้อง เมนูสุดแซ่บเฮา ครับแรกครับพี่น้อง ใส่น้ำล้างครกครับ นี่
ใส่หลายบ่ได้
น้ำล้างครกครับ แล้วก็ตามด้วยปลาร้าต้มสุกนะครับ เครื่องปรุงของอีสานเฮาแบบบ้านๆ เฮาก็ต้องปลาร้านะครับ ขาดบ่ได้ครับ ปลาร้า เอา เท่าใด 2 ทัพพี ว่าซั่น
ส่ำนี้ก่อน
โอ้ แต่ส่ำนี้ก็น้ำเอาอยู่ น้ำหลายแล้ว มันสิเป็นแกงนี่ มันเป็นอ๋อ มันตามด้วยผงนัวครับ ผงนัว ผงชูรสนั่นแหละครับ มีใส่หลาย ยังอีก
เท่านั้นตั๊ว
มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอา เตาข้างเตาแก๊สนี่แหละ มันง่ายๆ คนส่วนผสมให้เข้ากัน
เพราะว่าค้างแล้วมันคนบ่ได้
สิเปื่อย เอา ข้างหม้อพี่น้อง
ว่าสิใส่เตาแก๊สบ่ใส่ดอก เพราะว่าไฟมันลุกบึ้มๆ อยู่
ผักอีตู่ครับ โอ้ย กำลังเดือดพี่น้อง กำลังเดือด กำลังเดือด มาเด้อ ผู้ใดอยากเด้อพี่น้อง <laughs> ของแซ่บอีสานหากินยาก
กำลังหอมขึ้นมาแล้ว
ธรรมชาติเด้อพี่น้อง บ่แม่น
บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อ
ฮวกธรรมชาติครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งกัน อุ้ย คือสิสุกแล้วล่ะ สุกบ่ยากพี่น้อง มันตัวน้อยๆ เนาะ เอาซิมเบิ่ง เป็นไง ซีด น่ะ แซ่บปะ
โอ้ย แซ่บพอดีเลยอ้าย
โอ้ เอา ปรุง ปรุง ปรุง
หอมผักอีเลิศ
ปรุง ปรุง พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง มา มา พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ โอ้โห
สมชื่อว่าฮวกเนาะ มันออกน้ำเนาะ
ออกน้ำ โอ้ มาหอมเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง โอ้ย แมงเงิน
แมงก้องแขน
ก้องแขนเนาะ ไข่ลุงลิง <laughs> เงือดแต่ว่ามันเป็น
เฮาบ่เห็นหลายปีแล้วเด้เธอ
มันเป็นแมงตับเต่าแดงแนว
จักบ่รู้คือกัน
<laughs> เออ ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เป็นตาแซ่บให้
ปูน้อยก็มี
ปูละคำ คำละโต
เขียดขี้นาก็มี
โอ้ย มา มา ผู้ใดอยากมากินนำกัน เอา พร้อมเสิร์ฟ พร้อมไปกินนำกันเฮา